อันนี้ก็น้ำแดงครูกลัวมากเลยตอนนี้ นักเรียน นักเรียนเปิดดีเจเปิดเพลงนางงามให้ครูหน่อย พร้อมประกวด ชุด แฟนซีนะคะอ่ะเกณฑ์การตัดสินนะคะหนึ่งความสวยงามสองไอเดียความคิดสร้างสรรค์สามใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่มาประยุกต์ใช้และสี่การนำเสนออ่าการนำเสนอเหมือนประกวดนางงามลูก อ่ะพร้อมไหมคะดีเจ ดีเจก็ search หาไม่ถูกเพลง อ่ะเดินมารอดีเจนานอ่ะเดินมาทีละระดับชั้นลูกมหนึ่ง ได้แก่ อ่ะ
โอ้ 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 โอ้
ไปไหน เอามาทีละคนลูกมาทีละคน
โบกไม้โบกมือก่อน
อ้าวเพลงยังอยู่แสดงได้ค่ะเออโอ้มหนึ่งโอ้โอ้
น่ากลัวมาก
องลงองลง เออโอ้
โอ
โอ้โอ้นี่ไงทีมนี้ก็มา
้
เด้ออ้าวมามห้าลูกไป
โอ้
อ่ะมามหกมาลูก อุ๊ยเดี๋ยวนะคะ อ่ะเครื่องก่อนจะหมดแล้วค่ะน้ำแดง อ่ะเดี๋ยวเข้าแถวกันลูก จะไปจับลมเขา ให้ถ่ายรูปก่อนให้คุณครูถ่ายรูปก่อน อ่าเดี๋ยวฝากดีเจติดก่อนนะคะ เดี๋ยวครูถามก่อนเขาเรียนตามระดับชั้นค่ะแต่ครูอยากรู้ว่าอันนี้คือนักเรียนชั้นม สงสารจังเอาเริ่มหลงว่าตัวเองอยู่มอไหน อ่ะ อ่ะเดี๋ยวนะคะก่อนอื่นเราจะต้องรู้จักกับ ผู้เข้าประกวดการแข่งขันในครั้งนี้นะคะอ่าแต่ละระดับชั้นคัดเลือกมามีแต่คนหน้าตาดีนะคะคนหน้าตาไม่ดีเขาให้นั่งข้างล่าง
อืม
ท่านได้เป๊กยังคะเมื่อเช้า เพิ่งเป๊กบอก เอาเพิ่งเป๊กเมื่อกี้ไม่น่าล่ะตั้งแต่เช้า อ่ะ
เชียร์เบอร์อะไรคะเชียร์เบอร์อะไรคะ
นอ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มต่อนะคะเริ่มต่อเนาะ
สี่ เดี๋ยวตกใจ
เชิญข้างหน้าค่ะผู้เข้าประกวดทุกท่านเชิญข้างหน้านะคะอย่าใจเย็นๆลูก เชิญข้างหน้านะคะเดี๋ยวครูจะให้แนะนำทีละคนนะคะพร้อมคอนเซ็ปต์ของตัวเองเลยชุดนี้คือชุดอะไรอ่า คนแรกคนแรกคนแรก
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพานุพงศ์อนุเคราะห์ชุดนี้คือชื่อว่าชุดวิมานซันตาคลอสใช้ไอเดียมาจากศาลพระภูมิที่ทิ้งทางข้างถนน ชุดนี้คือทำมาจากของเหลือใช้เช่นไม้ไอติมเช่นลังกระดาษเช่นกระดาษที่เหลือใช้ มีขวดน้ำแดงหมายถึงพระภูมิถือน้ำแดงกินเดินไปเดินมาเหมือนหมาเร่ร่อน ถ้าวันนี้เราจะมาบอกว่าลอตเตอรี่ของแม่เราไม่ซื้อมางวดละยี่สิบกว่าใบใช้ไม่ได้สักทีเลยถูกทุกงวดถูกแต่นะคะ อ่า ให้ใครต่อ
อ่ะจบหรือยังคะจบหรือยัง
เอานั้นจะพูดตลกตลกหน่อยก็ได้ค่ะ
อ่าค่ะพูดต่อเลยค่ะพูดต่อเลย
พระภูมิเจ้าที่ประกาศกรชาวบ้านที่มาแก้บนงดหัวหมูเกรงโรคอ้วนกำเริบน้ำตา น้ำตาตาหวานหยดย้อยใส่มากใส่น้อยก็ไม่หวานเหมือนเดิมกะหรี่ปั๊บตาปุ๊บกินปุ๊บเป็นกะหรี่ปั๊บ สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามารายการของเราได้แค่กดหมายเลขสองหนึ่งสองสามสองสี่สองสามหกเอ็สองสี่แปดวันนี้พวกเรา พวกเราขอล
ก่อนเอาเอาคุณ ก่อนอื่นก่อนอื่นคุณจะถามเจ้าที่ก่อนเจ้าที่ชื่ออะไรชื่ออะไรคะ
อ่าชื่อพานุพงศ์อ่ะ
พานุพงษ์ใช่ไหมคะอ๋อโอ้ยเนาะเมื่อกี้ ตอนนี้ทะเลาะกันคุณไม่มีอะไรเล่นแล้วเพราะว่าน้องเล่นหมดแล้วนะคะอ่ะคนต่อไปนะคะชุดนี้นะคะชื่อชุดว่า
วิมานซันตาคลอส
วิมานซันตาคลอสนะคะอ่าได้ไอเดียมาจากศาลพระภูมิข้างทางนะคะจะเห็นไหมว่า ศาลพระภูมิข้างทางเลยนะคะอ่าเดี๋ยวจะแม่ลอตเตอรี่โอ้ยเนาะ คะ เริ่มระบึงมากเลยตอนนี้ขอคิดชื่อก่อน น้ำแดงใกล้จะหมดแล้วใครมีน้ำแดงมาถวายก็เชิญนะคะอ่าใกล้แล้วใกล้แล้ว พร้อมยังคะ อ่ะปรึกษากันก่อนนะคะ ปรึกษากันที่ชุดนี้ชุดอะไรเอ๊ะแล้วมันประยุกต์ยังไงเอา คิดได้กันยังคะ อ่ะเดี๋ยวนะคะแล้วพร้อมกับคิดชุดการแสดงนะคะเออการแสดงของเราคืออะไรเนาะแสดงความสามารถพิเศษหนึ่งอย่าง หนึ่งอย่าง นะคะเป็นหนึ่งอ่ะพี่มิตรพร้อมแล้วนะคะอ่ะเอายังอีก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 ชุดยังหาไม่เจอนะชุด ชุดอะไรลูกชุดอะไร คอนเซ็ปต์บ้านโคกอีโดย นี่นี่ เอาเลยว่ะ พร้อมหรือยังลูกอันนี้มาเถียงอะไรกันอยู่ตรงนี้ ขยับขึ้นมาข้างหน้าหน่อยลูกขยับขึ้นมาหน่อยลูกอ่ะขยับขึ้นมาหน่อยนะอ่ะเดี๋ยวครูจะย้อนถามนะคะพี่มหกแล้วกันเนาะอ่ะชุดนี้ ชื่อชุดว่า ชื่อชุดว่า ชื่อชุดว่า
ชื่อชุดว่าชุดอะไรวะ
ชุดอะไรลูก
ชุดซันตาคลอส
ชุดซันตาคลอสนะคะธรรมดาชุดซันตาคลอส ซันตาคลอสนะคะ ค่ะอ่ะต่อไปนะคะชื่อซันตาคลอสชื่ออะไรคะ
ชื่อ
ชื่อ
ชื่อจริงหรือชื่อเล่นอะ
ชื่ออะไรก็ได้ค่ะที่ดูแล้วหล่อ พูดออกมาแล้วอืม ฮะ ชื่ออาจารย์เขียนยังไงลูกคืออาจารย์นี่ จอรออุนอจรนนี่หรอ ชื่ออะไรลูกชื่ออะไร ขนาดชื่อตัวเองยังจำไม่ได้ครูก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน
ชื่อชื่อบอส
ชื่อชื่อพี่บอส ชื่อลืมที่จริงจุดต้องมาแสดงด้วยนะ อืมอ่ะ ชื่ออะไรลูก ชุดอะไรคะ อันนี้เขามาชุมนุมอะไรกันครูอยากรู้ เขามาทำอะไรกัน ชุดอะไรลูก เขากวาง เขากวางนะคะอ่ะต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวนันทาและสมรัตน์ค่ะ
ชุดอะไรลูก ชุดทำมั่วนะคะชื่อนี้ชุดทำมั่วเขามีตำมั่วมีหมดแล้วนะคะยำก็ยำมั่วแล้วตอนนี้ชุดทำมั่วนะคะโดยนันนภัสลักษรนิดานะคะอ่าชุดต่อไป เทสอ่ะชุดอะไรคะ
สวัสดีค่ะชื่อนายวีระเดชอุไรมา
นางสาววีระเดชอุไรนะคะชุดนี้มาในนามชุด
มา มา ซานต้าริมชาย
แซนต้าริม อ้ายกำเพนเลยค่ะชื่อนี้ ชื่ออะไรคะชื่ออะไรลูก ช้างน้อยนะคะจะสังเกตเห็นได้ว่ามีมาม่าช้างน้อยอยู่บนหัวนะคะอ่าเดี๋ยวมายืนตรงกลางหน่อยค่ะ มายืนตรงกลางหน่อยลูกมายืนตรงกลางหน่อยประกวดทั้งทีนะคะประกวดทั้งทีชุดนี้ชื่อชุดย้ำอีกชื่อชุด
วิมานซันตาคลอส
วิมานซันตาคลอสชุดชื่อ ช้างน้อยชุดชื่อ ซานต้าริมชายหาดชุด ทำมัวชุด เขากวางชุดซันตาคลอสนะคะจะเห็นได้ว่าลักษณะพิเศษของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะอ่าอย่างชุดแรกนะคะชุดแรกจะประกอบด้วย ธูป มีอะไรอีกคะ
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่นะคะชุดอะไรอีกลูก
พวงมาลัย
พวงมาลัยนะคะชุดอะไรอีก
น้ำแดง
น้ำแดงนะคะพิเศษสุดต่อไป พิเศษสุดของชุดนี้คือ มาม่าช้างน้อยนะคะพร้อมกับตัวอ้วนๆชุดนี้พิเศษสุดคือ
โอ้ยหนออีหยังเดี๋ยวนี้
วิกผมนะคะวิกผม อ่าชุดนี้พิเศษสุดโบค่ะ พิเศษสุดคือ เขากวางนะคะและพิเศษสุดคนสุดท้ายคือ หมวกกอบนั่นเองนะคะอ่ะ เดี๋ยวจะให้แสดงความสามารถพิเศษเดี๋ยวจะมีพี่ๆเขาไปกินข้าว เดี๋ยวจะให้เดินรอบหนึ่งนะคะเดินรอบหนึ่งไปข้างล่างแล้วก็วนขึ้นมา ยืนอยู่ข้างล่างนั่นแหละเดี๋ยวคุณครูจะให้ แสดงความสามารถพิเศษหนึ่ง หนึ่งอย่างคิดเอา อ่ะได้อ่ะพร้อม ขอดีเจเสียงเดี๋ยวนางงามจะเดินลงให้ผู้เข้าผู้เข้าชม ผู้เข้าชมดูนะคะให้คณะกรรมการตัดสินนะคะเดี๋ยวจะเดินไปหาคณะกรรมการนะคะนักเรียนเดินลงไปรอบหนึ่งเดินคณะกรรมการอยู่ตรงนั้นแล้วก็เดินมาเรียงแถวมาตรงนี้โอเคนะคะอ่าคณะกรรมการกำลังเคร่งเครียดนะคะในการให้รางวัลนะให้คะแนนนะคะอ่า พร้อมดีเจพร้อม อ่ะเดินทีละคนลูกอ่ะไป ไปทีละคน อ่ะเอาเอาเอา โอ้โอ้โอ้ อ่ะกรรมการอยู่ตรงไหนคะกรรมการอยู่ตรงไหนลูก อ่ะเดินขึ้นมา เออเดินไปตรงนั้นลูกอ่ะเออนิดเดียวนิดเดียว เออ อ่ะเดินไปลูกเดินไปเดี๋ยวกรรมการอยู่ทางนู้น อ่ะเดินไปนู่นอ่ะลูกอ้อมไปเลยลูกอ้อมไป เออเออ อ่ะอ่ะเดินอ้อมไปสวัสดีทุกคนเลยอ่ะเดินมา อ่ะเดินกลับมาคืน ไปไหนลูกอย่าเพิ่งยิ้มมานี่ มานี่ อ่ะโอ้อ่ะยืนตอนนี้เมาคลีอ่ะพร้อมเมาคลีจบเพลงอ่ะเมาคลีจบเพลงลูกเมาคลีจบเพลง อ่ะพร้อมหนึ่งสองสามสี่ อ๋อเมาคลีจบเพลงคือครูบอกให้ปิดใช่ไหม โอเคโอ้ยไม่น่าเลย โอ้ยเสียใจจัง อ่ะเพลงหนึ่งเพลงชุดนี้นะคะคณะกรรมการตัดสินได้เลยนะคะใครเขย่าเร็วแรงนะคะได้เลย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 
ไม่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  มานี่มานี่
อ้าว อ้าว อ้าวโอ้โอ้โอ้เนี่ยคณะกรรมการตัดสินการแสดง
โอ้ ย
เอ้ยนี่ไง โอ้โหโอ้โหโอ้โอ้โอ้ อ่ะมา อ่ะมาทีละคนมาทีละคนมาอ่ะอ่ะโอ้โอ้ อ่ะโยนโยนอ่ะโยนเอ๊ะอ่ะโยนทีละคนอ่ะอ่ะโยนให้พี่เขียวไม่ใช่ อ่ะเต้นอ่ะโยนแล้วโยนให้พี่เขียวเต้นเสร็จก็โยนให้พี่เขียว โอ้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  อ่ะพี่มิกเชิญมิกเชิญ อ่ะโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ อ่ะโนเกียค่ะนานๆทีเอาไม่เป็นไรตรงนี้ก็ได้ เออนะ อ่ะโยนให้พี่เออ อ่ะเต้นเลย มาตรงกลางมาตรงกลาง มาตรงกลางเออสู้สิสู้พี่เออนั่นเห็นไหมเห็นไหมเออนั่นเออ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  เออเออ เห็นไหมอย่ายอมเชียร์อย่ายอมเอ้าเออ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  เออ เชียร์อย่ายอมอย่ายอมอย่ายอมเออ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  อ้าวมิกอย่ายอมมิกอย่ายอม
ไม่ไม่อย่ายอมไม่
อ้าวมิกอย่ายอมนะ
ไม่
อ้าวเออเออเออนี่ไงเออเออเออ ไม่ไหวแล้ว โอเคเอาขอบคุณดีเจค่ะขอบคุณดีเจนะคะ อ่าเดี๋ยวขอขอเชิญนักแสดงทุกคนยืนแถว ยืนแถวอย่าง เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหม เดี๋ยวชุดนี้เอายืนแถวดีๆเดี๋ยวคุณจะถามรอบสุดท้ายก่อน อ่ะมามายืนแถวดีๆ อ่ะชุดนี้ ชุดนี้ทำนานไหมทำอะไรกันคะลูกครูอยากรู้จังเลยทำอะไรคะ อ๋อสวดมนต์ อ่ะทั้งหมดแถวตรง อ่ะยืนแถวตั้งให้ครูใหม่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวชุดนี้ทำกี่วัน
อาจุดนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งจ้า
หนึ่งอาทิตย์ หนึ่งอาทิตย์มีแรงบันดาลใจจากศาลพระภูมิข้างทางใช่ไหมคะอ่ะชุดนี้ทำกี่วันคะ หนึ่งวัน อ่ะชุดนี้
สี่วันค่ะ
อ่ะสี่วันค่ะค่ะ อ่ะชุดนี้ที่เห็นคณะกรรมการเริ่มมองแล้วนะคะอ่ะชุดนี้ทำกี่วันคะลูก
สี่ค่ะ
แรงบันดาลใจจากชุดนี้ที่ได้ชุดนี้มาเพราะ
หมอลำ
หมอลำค่ะเห็นไหมคะหมอลำอนาคตอยากเป็นอะไร
คน
ปกติไม่เคยเป็นคนค่ะปกติเป็นอะไรคะ ปกติเป็นคนบ้าหนูอยากเป็นคนดีบ้างจะเป็นไรนะคะชุดนี้เป็นคนดีไหมคะ คนดีเนาะอ่ะ ทำกี่วันลูก สองวันค่ะชุดนี้ชื่อชุดอะไรนะ ชื่อชุดอะไรลูกเขากวางเดี๋ยวนานๆทีโนเกียจะออกมาเขากวาง โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ ไม่รู้ค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะชุดนี้ทำนานไหม
อันอันนี้
วันเดียว
อันนี้ให้อันนี้อันนี้นะคะ
วันเดียว คอนเซ็ปต์นี้มาจาก
ระดับหนึ่งสองสามตอนนี้ก็
ไม่รู้ว่าเพื่อนทำให้เพื่อนทำให้เดี๋ยวถามก่อนเพื่อนทำให้นี่คือใคร
คือมสี่ มสี่ที่หนึ่งที่สองที่สาม
อ่ะนี่แหละนี่แหละนี่แหละเดี๋ยวจะได้เดินนะคะอ่ะทั้งหมดแถวตรงยืนดีๆยืนตรงนะคะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เพื่อคุณครูเก็บภาพ
ที่หนึ่งที่สองที่สาม อ๋อไม่ได้ระดับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สวยๆน่ารักพร้อมครูนับหนึ่งสองสาม action หนึ่งสองสามท่าที่เร็วที่สุดพร้อมหนึ่งสองสาม เออนี่หนึ่งสองสาม นั่นอ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม คือว่าอะไรเนาะอ่ะเนาะอันนี้คือการประกวดนะคะอ่ะคุณครูมีอะไรเสริมไหมคะจะเอาอะไรอีกไหมคะ อ่านประวัติค่ะ